สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ PRODx Academy และวันนี้เราจะมาทำผลงานชิ้นนี้กันครับ ก็เปิดภาพที่ต้องการขึ้นมานะครับ ภาพนี้ก็จะเป็นแบบว่าภาพบุคคลนะครับ ผสมกับวิวทิวทัศน์นะครับ ซึ่งผมอยากให้อารมณ์ของภาพหรือว่าวิวทิวทัศน์มวลรวมทั้งหมดเนี่ย มันดูแบบว่ามีความเป็นโทนเฉพาะตัวนะครับ ผมจะย้อมในส่วนที่เป็นโทนเขียวๆเนี่ยของทุ่งหญ้าแล้วก็ต้นไม้เนี่ยให้มันแบบว่ามีความ อมเหลืองนะครับ ให้แบบว่าแบบมีความแบบเหมือนในหนังมากขึ้นนะครับ แล้วก็ท้องฟ้าเนี่ยอยากให้มันดูสว่างกว่านี้นะครับ ผสมกับสีที่มันแบบว่า aqua นะครับ ก็คือสีฟ้าแบบเฉดอ่อนๆเนี่ยเข้ามาผสมในเฉดของท้องฟ้านะครับ ขั้นตอนแรกครับ กด Ctrl J เพื่อ Duplicate Layer นะครับ ต่อไปผมจะมาทำการเปลี่ยนสีเฉดอย่างที่ผมบอกไป มาเข้าที่ Adjustment Layer ตรงนี้ครับ แล้วก็เลือก Selective color นะครับ Selective color จะเป็นการจูนสีเฉพาะสีนั้นๆนะครับ โดยการสามารถเลือกเฉดไปในเฉดที่เราต้องการได้นะครับ ผมก็มาเข้าในส่วนที่เป็น Yellow ก่อนนะครับ เราก็จะมาปรับเฉพาะในส่วนที่เป็นส่วน Yellow นะครับ ลองลาก Cyan ดูนะครับ ลองเลือกโทนที่ชอบดูนะครับ ผมอยากให้ Cyan มันไปทางซ้ายนิดนึงนะครับ สัก 20-30 นะครับ แล้วก็ Magenta นะครับ อยากให้เหลืองเนี่ยมันแบบว่ามีความอมส้มมากขึ้นนะครับ ผิวแล้วก็ชุดรายละเอียดโดยรวมเนี่ยมันมีความอมส้มมากขึ้นนะครับ ก็ดึง slide bar ของ Magenta ไปทางซ้ายทางขวานะครับ ตามความเหมาะสมเลยนะครับ ผมเลือกเป็นทางขวาแล้วกันประมาณ 40 เลยนะครับ แล้วก็ Yellow นะครับ Yellow ใน Yellow นะครับ เอาเป็นกลางๆก่อนดีกว่าประมาณนี้ แล้วก็ Black ครับ ผมอยากให้สีที่เป็นโทนแบบส้มๆเหลืองๆเนี่ยมันดูมีความชัดขึ้น ผมก็เติม Black นะครับ ลาก slide bar ของ Black ไปทางขวานะครับ เติมสีดำให้สีเหลืองนั่นเองนะฮะ โอเค เสร็จแล้วครับ สีเหลืองนะครับ ต่อไปมาดูในส่วนที่เป็นสีเขียวกันบ้างเนี่ย อันนี้คือพระเอกสำคัญแล้วนะครับ สีเขียวนะครับ อย่างที่ผมบอกไปผมจะทำให้มันเป็นสีอมเหลืองทางภาพนะครับ ผมจะลบสีเขียวออกไป ผมก็ลองมาดึง cyan ดูนะครับ นี่ไปทางซ้ายนะครับ ส่วนที่เป็น cyan เนี่ยได้เลยนะ ทุ่งหญ้า แล้วก็ในส่วนที่เป็นต้นไม้เนี่ยก็มีความอมเหลืองๆแล้วนะครับ แล้วก็มาเจนต้าครับ อยากให้แบบว่าเขียวเนี่ยมันมีความอมเฉดส้มมากขึ้นนะครับ เราก็เติมในส่วนที่เป็นมาเจนต้าเข้าไปนะครับ แล้วก็ yellow ครับเอาเป็นกลางๆแล้วกันนะครับ แล้วก็ black นะครับ เอาให้ทุ่งหญ้ามันดูเข้มขึ้นนะครับ เติมสีดำลงไปในสีเขียวนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ส่วนที่เป็นท้องฟ้ากันบ้างนะครับ เราจะมาเริ่มตั้งแต่สี cyan นะครับ ในส่วนที่เป็นสีฟ้าเนี่ยจะมีทั้ง cyan และ blue ผสมกันอยู่นะครับ ผมจะมาเลือกสี cyan ก่อนนะครับลองลาก cyan ดูนะครับ นี่ผมอยากให้แบบว่าเนี่ยลากไปทางขวานี่คือจบเลยนะครับ เห็นไหมครับ จะมีเฉดที่แบบว่าเป็นฟ้านะครับ แล้วก็ aqua ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ aqua ก็คือสีฟ้าอ่อนมันจะดูชัดมากขึ้นนะครับ แล้วก็มาเจนต้าลองเลือกกันดูนะครับ เป็นประมาณนี้แล้วกันกลางๆนะครับ yellow ไม่เห็นผลนะครับ แล้วก็ black นะครับ อยากให้ท้องฟ้ามันเข้มนะครับ ก็เติม black เข้าไปนะครับ เอาเป็นประมาณ 25 ครับ แล้วก็ต่อไปครับ blue ตรงนี้นะครับ cyan ใน blue magenta ใน blue นะครับ นี่ดูสดใสมากเลยนะครับ แล้วก็ yellow เหมือนกันไม่มีผลนะครับ แล้วก็ black นะครับอะไรประมาณนี้เห็นไหมฮะ นี่ครับลองกด before after ดูนะครับ เห็นไหมครับก่อนและหลังเนี่ยง่ายๆเลยนะครับ เราสามารถนำภาพไป merge ได้นะครับ กด Ctrl Alternate Shift E นะครับ แล้วก็กด Ctrl Shift A ครับเพื่อเรียก Camera Raw ขึ้นมานะครับ ผมจะมาทำการปรับภาพครับ ในส่วนที่เป็น Camera Raw ตรงนี้ครับ อยากจูนสีจูนอะไรเนี่ยทำตามนี้ได้เลยนะครับ ผมอยากเพิ่มในส่วนที่เป็น Contrast นิดหนึ่งนะครับ ก็คือความเปรียบต่างของสีดำและสีขาวนะครับ แล้วก็มาลดจุดรับแสงก็คือไฮไลท์ตรงนี้นะครับ Shadow อาจจะเพิ่มหรือว่าลดก็ได้นะครับ ถ้าเพิ่มก็จะมีมิติเพิ่มขึ้นมา แต่ว่าถ้าเพิ่มมากไปเนี่ยภาพจะดูแบนนะครับ ผมขอลดแล้วกันนะครับ แล้วก็ไว้ครับสีขาว ผมว่าสีขาวมันเยอะไป ผมก็ดึงไว้มาทางซ้าย แล้วก็ black ครับ ต่อไปครับ texture กันบ้างก็คือละเอียดพื้นผิวนะครับ ความคมชัดนะครับ texture เพิ่มสัก 12 นะครับ ลองซูมดูนะครับ แล้วก็ clarity ครับ mid tone contrast นะครับ ถ้าเพิ่มมากไปเนี่ยภาพจะดูแข็งนะครับ จะดูสากมากเลย ผมขอลดแล้วกันนะครับ -10 นะครับ ภาพจะดู soft ลงนะครับ ประมาณนี้-14 นะครับ แล้วก็อาจจะมาจูนในส่วนที่เป็น split toning เพิ่มก็ได้นะครับ ผมก็มาเลือกในส่วนที่เป็นไฮไลท์ลองเพิ่ม saturation ดูก่อน แล้วก็ลองกวาดในส่วนที่เป็น hue ดูนะครับ ผมอยากให้ภาพไฮไลท์เนี่ยมันโดนสีฟ้ามากขึ้นนะครับ เลือก hue ก่อน แล้วก็มาเลือก saturation นะครับ ประมาณนี้นะ ต่อไปสีของเงานะครับ shadow นะครับ เพิ่ม saturation ก่อน แล้วก็เลือก hue นะครับ นี่ประมาณนี้ ผมอยากให้มันแบบว่ามีความอมแบบแดงๆนิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วลองมาเล่นอะไรต่างๆ ตามความใจชอบได้เลยนะครับ ผมก็มาลองเข้าที่ calibration ตรงนี้ calibration ตรงนี้ผมชอบเลือกมากนะครับ ในส่วนที่เป็น blue primary ตรงนี้ มันจะเป็นการจูนสีทั้งภาพให้เป็นคู่สีระหว่างสีส้มและสีน้ำเงินนะครับ ผมก็มานิดนึงนะครับ-10 ประมาณนี้นะครับ จากนั้นกดโอเคได้เลยนะครับ ลองกด before after ดูครับ เห็นไหมครับ มันจะเป็นการจูนสีให้ดูชัดเจนมากขึ้นนะครับ หลังจากที่เราได้ทำ Selective color ไปแล้วนะครับ before ครับ แล้วก็จูนด้วย Selective color นำร่องในการใช้คู่สีก่อนนะครับ ทำคู่สีระหว่างสีฟ้าและสีเหลืองให้ดูชัดขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ ตัดสีเขียวออกไป แล้วก็ทำใน Camera Raw ครับ จูนสีให้มันมีความคมชัดมากขึ้น รายละเอียดดูชัดเจนมากขึ้น นี่ เห็นไหมครับ ส่วนที่เป็น Shadow เนี่ยจะติดสีแดง แล้วก็ส่วนที่เป็นไฮไลท์เนี่ยก็ติดแบบสีฟ้า ภาพดูสดใสมากขึ้นนะครับ อะไรประมาณนี้นะฮะ ก็จะมีประมาณเท่านี้ครับสำหรับการจูนภาพด้วย Selective color นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ รอติดตามอาทิตย์หน้าว่าผมจะเอาอะไรมาสอนนะครับ คลิปนี้มีเท่านี้ครับ สวัสดีครับ